สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับคนโสดชาวธาตุดิน พฤษภกันย์มังกร ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ คนโสดชาวธาตุดิน พฤษภกันย์มังกรนะคะ ชาวพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ชาวกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองค่ะ ก็ channel นี้นะคะ จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรใน อี พี นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สถานการณ์บางสถานการณ์ตามหน้าไพ่นะคะ อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเนาะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว สำหรับนะคะ คนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สิบ ใบ อดีต ปัจจุบัน อนาคต แล้วก็รวมถึงคำแนะนำหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายเป็นคนโสดนะคะ อ๋อ สำหรับคนโสดนะคะ ใน ในช่องของไมค์เนี่ย บางคนถามว่าโสดต้องโสดแบบโสดสนิทเลยหรือเปล่านะคะ ถึงจะดูคลิปนี้ได้เนาะ คนโสดในช่องของไมค์ก็คือ หนึ่งนะคะ ก็คือคนที่โสดสนิทเลย ไม่มีคนคุยนะคะ สอง อาจจะเป็นคนโสดที่เพิ่งจะเลิกกับแฟนมาได้ไม่นานนะคะ ไม่เกินหนึ่งเดือน สาม อาจจะเป็นคนโสดที่มีคนคุยก็ได้ แต่ว่าไม่มีสถานะนะคะ หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็มาดูกันค่ะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คนโสดค่ะ ได้เป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะ ใบที่สองค่ะ เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้า และใบที่สามเป็นไพ่ห้าไม้เท้านะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ คุณ เจอในเรื่องราวของความรักที่ต้องต่อสู้อยู่ตลอดเวลานะคะ เหมือนกับว่ายิ่งอยู่ด้วยกันก็ยิ่ง มีกำแพง ยิ่งอยู่ด้วยกันก็ยิ่งมีปัญหานะคะ ปัญหาเหล่านั้นนะ มันอาจจะไม่ได้ เอ่อเกิดขึ้นจากตัวคุณทั้งคู่นะคะ ไพ่ห้าไม้เท้า อาจจะเกิดขึ้นจากคนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนร่วมงานนะคะ สังคมนะคะ ครอบครัวนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็มัน มัน มันเป็นผลกระทบนะ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจจบลงไพ่หนึ่งดาบนะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ ตัวคุณรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินเนาะ บางครั้งบางทีเราเหนื่อยจนแบบจะขาดใจอยู่แล้วอะ จะต้องแบบต่อสู้กับความสัมพันธ์นี้ที่ มีคนอื่นเข้ามายุ่งวุ่นวายเต็มไปหมดนะคะ คุณเหนื่อยมากๆ แล้วก็ คน คนรักของเราก็เหมือนกับ ไม่ได้จะพร้อมที่จะต่อสู้กับเราด้วยนะคะ ปล่อยให้คนอื่นเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คุณเหมือนกับไม่ไหวแล้วอะค่ะ อืม เหนื่อยมากๆแล้วอยากจะ อยากจะพักอยากจะพอเนาะ จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในช่วงเดือนกุในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรจะเป็นอย่างไร จะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหรือเปล่านะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ ห้าเหรียญนะคะ ใบที่สองค่ะเป็น The Star นะคะ และใบที่สามค่ะเป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรด้วยกันเองนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าในในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีคนเข้ามาเหมือนกันนะ จะมีคนเข้ามาตามจีบตามตื้อคุณนะคะ ไพ่ห้าเหรียญเนาะ แต่ตัวคุณเหมือนกับยังยังไม่สนใจอะค่ะ ยังขอเยียวยาหัวใจของตัวเองอยู่นะคะ ไพ่ The Star เนาะ ขออยู่ขออยู่เป็นโสดไปก่อนนะคะ ขอเอ่อเขาเรียกว่ามุ่งมั่นนะคะ ที่จะ สร้างอนาคตเนาะไพ่สองไม้เท้านะคะ มุ่งมั่นสร้างอนาคตนะคะ สนใจเรื่องราวของความมั่นคง สนใจเรื่องราวของตัวเองนะคะ เยียวยายังอยู่ในช่วงของการเยียวยาหัวใจนะคะ ที่ที่ผ่านมาเนาะ ก็ค่อนข้างเจ็บปวดแสนสาหัส แล้วก็ค่อนข้างที่จะเข็ดหลาบอยู่นะคะ ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครทั้งนั้น ไม่ว่าเขาคนนั้นจะตามตื้อคุณขนาดไหนนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะในแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคนโสดในเดือนกุมภาพันธ์นะนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาตามตื้อตามจีบนะ แต่ว่าตัวคุณยังไม่พร้อมค่ะที่จะเปิดใจให้กับใครทั้งนั้นนะคะ เนื่องด้วยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเหนื่อยเหลือเกินจากในอดีตที่ผ่านมาในเรื่องราวของความรัก คุณก็เลยอยากจะโฟกัสในในอ่าเขาเรียกว่าในเรื่องของตัวเองมากกว่านะคะ เยียวยาหัวใจของตัวเองให้ให้สบายใจก่อน แล้วค่อยเปิดใจนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนค่ะว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเนาะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่แปดดาบค่ะ ใบที่สองเป็นไพ่แปดไม้เท้า และใบที่สามเป็นไพ่ The High Priestess นะคะ ชาวคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมนะ มิถุน ตุล กุมนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณ ไม่มองว่าน่าจะมีคนเข้ามาแหละนะ มีคนเข้ามาแน่นอน เข้ามาสนใจในตัวคุณแน่นอนนะคะ อาจจะได้เจอกันจากโลกออนไลน์ด้วยซ้ำไปเนาะ แต่ว่าไม่มองว่าตัวคุณยังไม่เปิดใจจริงๆ ไพ่แปดดาบนะคะ ยังไม่เปิดใจเนาะ ยัง ยังเหมือนกับว่าไม่พร้อมแหละนะคะ ไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครทั้งนั้นนะคะ คนที่เข้ามาก็ได้แค่คุยเท่านั้น คุยแล้วก็ ปล่อยผ่านไปไม่ได้ใส่ใจอะไร ไพ่ เอ่อ The High Priestess นะคะ คุณค่อนข้างที่ที่จะเก็บตัวนะ เก็บตัวแล้วก็เหมือนกับ อืม อาจจะเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองนะคะ ไป ไปเกี่ยว ไปเขาเรียกว่าไป ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะหากิจกรรมเพิ่มเติมนะคะ เช่น การศึกษาในเรื่องราวของโหราศาสตร์นะคะ ในเรื่องราวของ เอ่อ เขาเรียกว่าเรื่องดวงก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่ามุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เข้าสู่ เอ่อ เขาเรียกว่า อืม เข้าสู่ เขาเรียกว่า เอ่อ ธรรมะนะ หรือว่าตั้งใจมุ่งมั่นที่จะ ปฏิบัตินะคะ กับ เขาเรียกว่าทำจิตใจให้สงบมากกว่าเนาะ บางคนปฏิบัติธรรมมากขึ้น บางคนเอาใจใส่ดูแลตัวเองมากขึ้น บางคนหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ บางคนศึกษาเรื่องราวของดวงโหราศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะ สิ่งลี้ลับแบบนี้มากขึ้น เพื่อที่นะคะจะ เข้าถึงสัจธรรมนะคะของโลกเนาะ แล้วก็ เพื่อที่จะทำจิตใจของตัวเองให้สงบนั่นเองนะคะ แต่ในเรื่องราวของความรักหมายมองว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะปิดกั้นนะ ใครเข้ามาก็ได้แค่คุยแล้วก็ปล่อยผ่านไป ไม่ได้จริงจังอะไรนะคะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ outcome ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะไม่เปิดไพ่คำแนะนำให้หนึ่งใบนะคะ ได้เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ หนึ่งไม้เท้าเข้ามาบอกว่า บางครั้งบางทีนะคะ คนเรา เอ่อ ไม่จำเป็นที่จะต้องตัดสินทุกคนให้เหมือนกัน ในอดีตของคุณถ้ามันจบแล้วก็ปล่อยให้มันจบไป ผ่านแล้วก็ผ่านเลยนะคะ คนที่เข้ามาใหม่ๆ คุณสามารถที่จะคบหาดูใจได้นะ แล้วก็อย่างน้อยๆ ถ้าหากว่าตัวคุณเนี่ยได้พบได้เจอกับคนใหม่ เราก็คุยกันเพื่อที่จะได้เป็นกัลยาณมิตรกัน เขาเรียกว่าเพื่อที่จะได้เป็นมิตรภาพที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ หรืออาจจะเป็น connection ดีๆ อีก connection หนึ่งที่จะสามารถนะคะ ช่วยเหลือคุณนะ ในยามที่เราต้องการความช่วยเหลือนั่นเอง เราไม่รู้หรอกค่ะว่าเมื่อไหร่เราจะต้องการความช่วยเหลือจากเขานะคะ หรือเมื่อไหร่ที่เราจะเขาเรียกว่าพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่อย่างน้อยๆค่ะ การที่เรา เขาเรียกว่า สร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เป็นกัลยาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีแก่กันไว้เนาะ มันก็ไม่เสียหาย อย่างน้อยๆค่ะ เราก็จะได้เพื่อนใหม่ จะได้ศึกษาคนใหม่ๆอีกเยอะเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ จงอย่าปิดกั้นนะคะ ความสามารถอย่าปิดกั้นนะคะ โอกาสของตัวเองนะ ก็จงเริ่มใหม่ในทุกๆวันนะคะ คนเรามันไม่ได้เหมือนกันเสมอไป คน คนใหม่ๆที่เข้ามาเขาก็อาจจะไม่ได้มีเขาเรียกว่า นิสัยแย่ๆนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ได้เหมือนกับคนเก่าของคุณเนาะ คนเรามันมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเปิดใจทำความรู้จักเขาในฐานะอะไรนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ใหม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ